แต่ถ้าเกิดว่าเราสามารถเพิ่ม CRO เนี่ยจาก สองร้อย เป็น สี่ร้อย ได้ ก็เป็นเพิ่มเป็นเท่าเลยถูกไหมครับ ทั้งที่จำนวน traffic เนี่ยเข้ามาเท่าเดิม สวัสดีครับ ผมเคนครับ วันนี้ผมจะพูดถึงเรื่อง CRO นะครับ ว่ามันคืออะไร แล้วก็มีความสำคัญยังไงนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เชียงใหม่นะครับ ก็มาทำธุระ สองสาม วันก็จะกลับไปแล้วนะครับ จริงๆผมเพิ่งมาเชียงใหม่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเอง อันนั้นก็เน้นมาพักผ่อนท่องเที่ยวนะครับ ก็ที่นี่อากาศเย็นดีไม่เหมือนกรุงเทพนะครับ ผมว่าใครที่มีเวลาก็ลองมาเที่ยวได้ครับ แต่ว่าเท่าที่เห็นคือฝนตกเกือบทุกวันนะที่นี่ วันนี้ก็ตกเมื่อกี้ ผมก็ไปนั่งเล่นที่ Starbucks มา แล้วก็ปิดตอนสี่ทุ่มก็เลยกลับมาที่โรงแรมนะครับ มาพักผ่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมต้องตื่นในเช้าด้วย แต่ไงก็ตามก็เลยอยากจะอัดวิดีโอสักหนึ่งวิดีโอก่อนนอนเพื่อที่จะได้แบ่งปันความรู้ให้กับทุกคนนะครับ โอเค เข้าเรื่องเลย จริงๆ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมพูดถึงเรื่อง CTR หรือ Click Through Rate ไปแล้ว ซึ่งก็มีความสำคัญเหมือนกันนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่รู้ว่าคืออะไร ผมอยากให้ย้อนกลับไปดูวิดีโอที่แล้ว เดี๋ยวจะได้พอ get idea นิดหน่อยนะครับ คราวนี้พอมาสัปดาห์นี้ เนื่องจากว่าศุกร์ที่แล้วเนี่ยผมได้มีโอกาสคุยกับเพื่อนคนหนึ่งเป็นคนมาเลเซียแล้วกันนะครับ เขาเป็นทางด้าน SEO Manager แต่เขาจะเน้นโฟกัสทางด้านพวก CRO หรือ Analytics เป็นหลัก ซึ่งผมได้มีโอกาสคุยกับเขาแล้วก็ถามเรื่อง CRO นิดหน่อย คราวนี้ผมเลยอยากจะนำสิ่งที่ผมได้เรียนรู้นิดหน่อยเนี่ยมาแบ่งปันให้กับทุกคนนะครับ CRO คืออะไร ถ้าพูดแบบภาษาง่ายๆแล้วกันเนอะก็คือว่าเป็นการที่คนที่มาเข้าเยี่ยมเว็บไซต์ของเราแล้วเนี่ยมันบรรลุจุดประสงค์ที่เราตั้งไว้ในหน้าเว็บเพจหรือหน้าเว็บไซต์นั้น จริงๆเว็บไซต์เราอาจจะมีหลายหน้าก็ได้นะครับ ในแต่ละหน้าอาจจะมีคนละจุดประสงค์เนอะจริงๆจุดประสงค์เหล่านี้เราเรียกมันว่า conversion goal ถ้าทำจุดประสงค์นี้ผ่านแล้วก็ถือว่ามันผ่านนะครับ ซึ่งจุดประสงค์เนี้ยมันอาจจะเป็นเช่นว่าไปกดปุ่มนี้ หรือว่าไป add to cart ซื้อของกับเรานะครับ หรือไปกดปุ่มเพื่อโทรหาเรา หรือไป add line อะไรก็ตามนะครับ พวกนี้เป็น goal ที่เราตั้งไว้ ซึ่งถ้าคนที่เข้ามาเว็บไซต์แล้วเนี่ยไปทำ action เหล่านี้เมื่อไหร่เนี่ย CRO เนี่ยก็ถือว่าเป็นถูกต้องหรือว่าผ่าน ก็คือเป็นเกณฑ์สมมติว่าคนเข้ามาร้อยคน บรรลุจุดประสงค์แต่ละ goal เนี่ยกี่คนเป็นเปอร์เซ็นต์ ก็อันนั้นเป็นเปอร์เซ็นต์ของ CRO นะครับ ผมหวังว่าจะพอเข้าใจนะครับ คราวนี้เราจะตั้ง goal ยังไงล่ะ การตั้ง goal ของ CRO เนี่ย ถ้าในภาษาเทคนิคคือว่าเราต้องนำโค้ดไปใส่ให้กับปุ่มหรืออะไรก็ตามที่เราทำไว้ สมมติว่าเราตั้ง goal ว่าจะกดปุ่มนี้เราจะต้องโค้ดไปใส่เพื่อ track ใช่ไหมครับ ซึ่งโค้ดเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้ tool อะไรในการดู จริงๆ มันมีหลาย tool มาก เช่นตั้งแต่ Facebook ก็มี Facebook Pixel ใช่ไหมครับ Google ก็มีพวก Google Tag อะไรพวกนี้ แล้วก็มี tool ต่างๆ ที่เราใช้แหละ ก็ไปเอาโค้ดเนี้ยไปฝังไว้ตรงตามปุ่มตามอะไร เมื่อคนกดปุ๊บมันก็จะรู้ action หรือในบางซอฟต์แวร์มันก็จะ track ให้เราเลย พวกเกี่ยวกับ Sales Page อะไรพวกนี้มันจะมี track ให้เราพอกดมันจะแบบทำเป็น Analytics มาให้ดูเลยว่ามีคนเข้ามากี่คนกดปุ่มนี้เท่าไหร่ ใช้เวลาหน้านี้เท่าไหร่อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ จริงๆ มันมีหลาย tool ที่ดูได้นะ จุดประสงค์คือว่าเราก็สามารถที่จะไปเซตมันได้แหละ แล้วคนเข้ามาก็ track มันแล้วก็ดูว่าบรรลุจุดประสงค์กี่คน ซึ่งถามว่ามันสำคัญยังไง ผมอยากให้ลองคิดดูว่าถ้าคนเข้ามาที่หน้าเว็บเพจนี้แล้วครับ แล้วทำไม่บรรลุจุดประสงค์ที่เราตั้งไว้ อย่างเช่นมาเสร็จก็เด้งออกไปหรือปิดไป ไม่กดปุ่มหรือไม่ add to cart หรือว่าทำตาม action ที่เราวางไว้เนี่ย หรือกระทั่งให้ใส่อีเมลหรือก็ตามนะครับ คือเราก็ไม่ได้สิ่งที่เราต้องการให้เขาทำใช่ไหมครับ ซึ่งตรงนี้แหละเราต้องปรับปรุงมัน การที่เราปรับปรุง CRO ให้ดีขึ้นเนี่ย จะเป็นการที่เพิ่มเปอร์เซ็นต์ของ traffic ที่เข้ามาเนี่ยให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น จริงๆ ผมอยากอธิบายนิดหน่อยให้เห็นภาพนะครับ ยกตัวอย่างสมมติมีคนเข้ามาเว็บไซต์เราสักประมาณ หนึ่งพัน คนแล้วกัน คราวนี้ไม่ทำอะไรเลย ห้าร้อย คน ผมตีไป แปดร้อย เลยกัน คราวนี้ประมาณสัก สองร้อย คนที่ทำก็กดปุ่มหรือใส่ข้อความที่ต้องการเนี่ย แต่ถ้าเกิดว่าเราสามารถเพิ่ม CRO เนี่ยจาก สองร้อย เป็น สี่ร้อย ได้ ก็เป็นเพิ่มเป็นเท่าเลยถูกไหมครับ ทั้งที่จำนวน traffic เนี่ยเข้ามาเท่าเดิม แต่ว่าคนทำ action อะไรเนี่ยมากขึ้น การที่จะเพิ่ม CRO เนี่ยมันมีหลายวิธี อย่างแรกเลยเราต้องรู้พฤติกรรมของคนใช้งานก่อนว่าคนเข้าใช้งานแล้วมันเป็นยังไง เขาติดตรงไหนไหม เขาหาสิ่งที่เขาต้องการหาเจอไหม แล้วทำไมเขาถึงไม่ทำสิ่งที่เราต้องการ พวกนี้เราต้องการการวิเคราะห์ด้วยสำหรับรายละเอียดในการทำเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำเป็นวิดีโออื่นให้อีกทีแล้วกันนะครับ ซึ่งผมอยากให้เข้าใจก่อนว่ามันคืออะไรในวิดีโอนี้ แล้วก็เราจะได้มี mindset หรือมีความคิดที่จะเอาไปปรับปรุงมันนะครับ ก็ข้อดีคือว่าอย่างที่ผมบอกไปทำให้เราไม่ต้องเหนื่อยในการดึง traffic เข้ามาเยอะเพิ่มขึ้น แต่เราทำ traffic ที่เข้ามาเนี่ยเขาเรียกว่าเปลี่ยนให้มันบรรลุจุดประสงค์ได้ดีขึ้นแล้วกันเนอะอันนี้ก็เป็น goal ของการทำ CRO นะครับ ซึ่งผลสุดท้ายเราก็จะได้ลูกค้ามากขึ้น หรือยอดขายเพิ่มขึ้น หรือคนทำตามจุดประสงค์ที่เราต้องการมากขึ้นนะครับ โอเคครับ วันนี้ผมหวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจเรื่อง CRO มากขึ้นเลยนะครับ จริงๆก็ค่อนข้างเหนื่อยแล้ววันนี้ผมเดินทางด้วย แล้วก็ทำอะไรด้วย เลยต้องขอตัวไปอาบน้ำนอนแล้วครับพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าอีก ก็เดี๋ยวมีเวลาจะพยายามอัดเพิ่มอีกนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ